ทุกคนเคย hype อะไรกันแบบสุดๆบ้างไหมครับ สำหรับผมคือการที่ได้รู้ว่า Gundam Seed มันมีภาคต่อในรอบ ยี่สิบ ปีครับ Gundam Seed Freedom และตามที่ผมได้บอกไว้ครับ เนื่องจาก Gundam Seed Freedom ได้ลงสตรีมมิ่งเรียบร้อยแล้ว และผมก็ได้ดูซ้ำและเก็บข้อมูลเสร็จแล้ว ในคลิปนี้ผมจะขอเชิญทุกท่านมาพบกับข้อมูลของ Freedom Gundam รุ่นที่ สาม แห่งจักรวาล Seed Rising Freedom Gundam เอส ดับเบิลยู ที เอส ไนน์ โอ ไนน์ Rising Freedom Gundam เป็นหุ่นรุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาขึ้นในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบห้า พร้อมๆกับ Immortal Justice Gundam ครับ ซึ่งจะประจำการอยู่บนยานชั้น Super Minerva อย่าง แอล เอช เอ็ม ดับเบิลยู บี ศูนย์ ที เอส Millennium โดยที่มีนักบินเป็นพลจัตวา Kira Yamato ครับ ทั้งตัวเครื่องและตัวยานนั้นเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรความร่วมมือสากลที่มีจุดประสงค์ในการสังเกตการสันติภาพอย่าง Compass ครับ Rising Freedom เป็น Freedom รุ่นแรกที่สามารถเปลี่ยนโหมดเป็น Mobile Armor รูปร่างเครื่องบินรบได้ครับ จากการที่ใช้ข้อมูลของ Mobile Suit Orb อย่างมุราซาเมะเข้ามาร่วมในการพัฒนาครับ เนื่องจากการที่ Compass เป็นองค์กรความร่วมมือสากล ทั้งจากแพลน สหพันธ์แอตแลนติก และประเทศออฟครับ จึงทำให้ได้รับการสนับสนุนเงินทุน และทรัพยากรทางทหารจากทั้งสามฝ่าย เพื่อใช้ในการเข้าระงับสงครามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ หุ่นทุกตัวที่ Compass ใช้งานจึงมีพื้นฐานมาจากข้อมูลจากทุกๆฝ่าย รวมไปถึง Rising Freedom และ Immortal Justice เอง ก็ยังถูกพัฒนาภายใต้ข้อตกลงต่างๆครับ จึงทำให้ระบบบางส่วนดูเหมือนจะถูกจำกัดเอาไว้ ดังเช่นที่เดิมทีแล้ว Freedom และ Justice ในรุ่นที่ผ่านมาจะถูกติดตั้งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไว้ภายในตัวหุ่นใช่ไหมครับ แต่พอมาในรุ่นล่าสุดทั้งสองเครื่อง จะถูกติดตั้งพลังงานจากแบตเตอรี่แทน เพื่อไม่ให้ขีดความสามารถที่มากเกินไปครับ ทั้ง Mobile Suit และตัว Compass เอง ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัด แต่หุ่นรุ่นใหม่นี้ก็ยังสามารถใช้งานเพื่อสังเกตการณ์และรักษาสันติภาพได้ตามจุดมุ่งหมายขององค์กรครับ Rising Freedom นอกจากระบบเปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ จะได้รับการติดตั้งอาวุธพื้นฐาน ที่ส่วนใหญ่จะคล้ายกับ Freedom รุ่นเดิมๆครับ ต่างกันเพียงแค่ปรับเปลี่ยนรุ่น และระบบให้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ภายในตัวหุ่นแทนครับ ไม่ว่าจะเป็น ซีวิส ปืนกลระยะกลางที่ส่วนหัวที่ปรับเปลี่ยนมาใช้รุ่น Shlak Flang Block เซเว่น ครับ Storm Swa ห้า ปืนใหญ่พลาสมาขนาด สี่ร้อย มิลลิเมตร ที่ติดตั้งไว้ระหว่างปีกครับ ทั้งรูปแบบและตำแหน่งเป็นลักษณะเดียวกับของ เอ็กซ์ วัน โอ เอ Freedom ครับ ซึ่งตัวปืนใหญ่นี้เป็นอาวุธที่มีพลานุภาพแรงที่สุด ยิงได้ไกลที่สุด และยังกินพลังงานมากที่สุดอีกด้วยครับ จึงทำให้ Rising Freedom ที่ไม่มีปฏิกรณ์นิวเคลียร์แล้ว จึงต้องจัดการพลังงานให้เหมาะสมระหว่างการใช้งานครับ Viper ทรี ปืนใหญ่พลังแม่เหล็กไฟฟ้าบริเวณเอว มีลักษณะที่กระทัดรัดเท่ากับ Cepheus ทรี ของ Strike Freedom ครับ แต่ความแรงจะน้อยกว่าเนื่องจากการใช้พลังงานแค่เพียงแบตเตอรี่เท่านั้นครับ Vershina Beam Saber ที่ติดตั้งไว้บน railgun ตรงส่วนเอวครับ เป็นอาวุธระยะประชิดพื้นฐานของ Freedom ครับ และมันยังสามารถประกอบให้เป็นรูปแบบ Twin Edge ได้เช่นเดิมครับ แต่ Output ของ Beam Saber จะลดลงจากทั้ง Strike Freedom และ Freedom ครับ จากการที่ใช้พลังงานเพียงแค่แบตเตอรี่เหมือนกับอาวุธอื่นๆครับ Invictus โล่พลังงานที่แขนทั้งสองข้าง รุ่นพัฒนาต่อมาจาก เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสองร้อย ของ Strike Freedom ครับ รูปแบบโดยรวมจะเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่จะใช้งานเมื่อได้รับการโจมตีระหว่างที่ขว้างโล่หลักออกไปโจมตีศัตรูครับ Laminate Anti Beam Shield โล่เคลือบสารต่อต้านบีม ที่พัฒนาต่อมาจากของ Infinite Justice ครับ ตัวโล่ยังมี thruster ในตัวสำหรับขว้างใส่ศัตรูครับ และนอกจากนี้ยังติดตั้ง Flash Edge จี ทรี Shield Boomerang ที่จะเปิดใช้งานเมื่อขว้างโล่ออกไปโจมตีครับ เพื่อใช้ในการฟันหรือเฉือนศัตรูเหมือนกับบีมบูมแมลง หรือใช้งานในขณะที่ติดไว้กับแขนก็ได้เช่นกันครับ ระบบโดยรวมจะถูกยกมาจาก Freedom รุ่นก่อนทั้งหมดเลยครับ ทั้ง Variable Phase Shift Armor ระบบเกราะป้องกันทางกายภาพของตัวหุ่นที่จะปรับเปลี่ยนเองได้เหมือนกับของ Strike Freedom ครับ High Mat Mode ระบบเพิ่มขีดความสามารถในการบินจาก Thruster เมื่อยกปีกขึ้นครับ Multi Lock On System ระบบล็อกเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันครับ เป็นระบบที่ใช้งานได้ยาก แต่เหมาะสำหรับ Kira Yamato ที่สามารถใช้งานได้อย่างชำนาญครับ มาพร้อมกับ Full Burst Mode ระบบที่จะทำงานต่อจาก Multi Lock On เพื่อยิงอาวุธทุกๆประเภทออกไปพร้อมกันครับ ใช้สำหรับในการรับมือศัตรูจำนวนมากพร้อมๆกันครับ Mobile Armor Mode ระบบเปลี่ยนรูปร่างจากหุ่นเป็นเครื่องบินรบครับ ที่มีพื้นฐานมาจากมุราซาเมะของออฟ สามารถทำให้ตัวหุ่นฝ่าชั้นบรรยากาศลงมาได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม และนอกจากนั้นยังสามารถบินขึ้นอวกาศได้ โดยการพึ่งปรากฏการณ์ Positonic Interference จากปืนใหญ่ลำแสงของยานรบครับ ในการสลายบรรยากาศให้เบาบางลง เพื่อกำจัดแรงเสียดทาน ในการบินขึ้นอวกาศครับ ถึงแม้ว่าจะพึ่งปรากฏการณ์นี้ช่วย แต่ mobile suit ทั่วๆไปก็ยังต้องใช้ booster ในการบินขึ้นอวกาศอยู่ดีครับ ด้วยระบบที่ติดตั้งทั้งหมดจึงทำให้ Rising Freedom ยังคงมีประสิทธิภาพที่สูงมากอยู่นั่นเองครับ Rising Freedom ถูกสร้างขึ้นสำหรับหัวหน้า Kira Yamato ไว้เฉพาะสำหรับประจำการในกองกำลังสังเกตการณ์สันติภาพอย่าง Compass โดยเฉพาะครับ เพื่อใช้แทน Strike Freedom Gundam ซึ่งโดยบ่อยครั้งจะเข้าต่อสู้เพื่อต่อต้านการโจมตีจากกลุ่ม Blue Cosmos Natural บางส่วนที่มีอุดมการณ์หนักแน่นในการต่อต้านชาว Coordinator ครับ เช่น ในการต่อสู้ช่วงต้นเรื่องที่เมืองอาดริน เขตการค้าของซาฟในแอฟริกาครับ ยานมิเลเนียม โดยหน่วยของหัวหน้ายามาโตะได้เข้าปะทะเพื่อป้องกันการโจมตีจาก Destroy Gundam Mobile Suit ขนาดยักษ์ และสามารถจัดการหุ่นขนาดยักษ์ตัวนี้ไปได้ครับ จากนั้นคีระได้เข้าจัดการทัพ Blue Cosmos จนล่าถอยไป พร้อมทั้งยังโจมตีจินเพื่อหยุดฝ่ายซาฟไม่ให้ทำการบุกต่อเพื่อลดความเสียหายในการต่อสู้ครับ กระทั่งการร่วมมือของ Compass กับกองทัพยูราเซีย และ Kingdom of Foundation ครับ เพื่อถอนรากถอนโคนกลุ่ม Blue Cosmos ในเมืองเอลดรอครับ หัวหน้าคีระกับ Rising Freedom พร้อมกับทีมได้เข้าทำลายกองทัพศัตรูไปเป็นจำนวนมากครับ และยังเข้าทำลาย Destroy Gundam พร้อมกับ Shinn Asuka ใน Immortal Justice หลังจากนั้นด้วยพลังของ R-Code ของเหล่า Black Knight จากทาง Foundation ทำให้ Rising Freedom ละเมิดข้อตกลงบินเข้าน่านฟ้าของกองทัพยูราเซียครับ และคีระได้โจมตีใส่กองทัพยูราเซีย จนทำให้ Lacus Clyne อนุมัติคำสั่งในการหยุด Kira Yamato ครับ ทุกอย่างจึงเป็นไปตามแผนของกลุ่ม Foundation ที่เป็นผู้วางไว้ครับ เหล่า Black Knight พร้อมทั้ง Mobile Suit Drone ได้เข้าโจมตี Rising Freedom จนเสียหาย ปีกและโล่ถูกฟันขาด จนต้องล่อนลงและปะทะกับ ชิวอาร์ ของชูราเซอร์เพนทีนที่พื้นดินครับ ชินที่รับรู้ถึงอันตรายและพยายามจะบินไปช่วย แต่ก็โดน Black Knight ที่เหลือสกัดไว้ และแพ้จนต้องกระโดดหนีออกจากหุ่นครับ พร้อมทั้งหน่วยฮาเคนสองคน กับหน่วยมุราซาเมะก็ยังโดนจัดการไป พร้อมทั้งอาร์คเอนเจลที่ถูก Black Knight สองเครื่องยิงถล่มจนเสียหายและกำลังจะจมครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น การโจมตีด้วยเข็มจำนวนมากจาก ชิวอาร์ ได้ยิงทะลุ Phase Shift ของ Rising Freedom เข้าไปจนพลังงานหมดครับ พร้อมกับอาร์เนส กิลเบรัสลูกน้องในหน่วยของเขา ได้ทรยศและบังคับเกียนสตอมเข้าโจมตีใส่ จนทำให้คีระต้องพยายามที่จะหนีออกจากตัวเครื่องมาครับ สถานการณ์ที่กดดันไปจนถึงจุดสิ้นหวังที่สุดครับ ในขณะนั้นซีก๊อกสีแดงได้บินเข้ามาด้วยความเร็วสูง พร้อมกับนักบิน Athrun Zala ได้เข้าโจมตีเพื่อช่วยเหลือไว้ได้ทันเวลาครับ และได้เข้าปะทะกับชูร่าอย่างดุเดือดก่อนที่เขาพร้อมกับเมรินฮอค ที่ขับคาเวเรียไอฟริสจะช่วยเหลือลูกเรือของยานอาร์คเอนเจลมาและรับคิระหนีออกจากเมืองเอลดอร์ได้ทันเวลาก่อนที่ nuclear missile จะยิงใส่บริเวณนั้นให้หายไปครับ ยานอาร์คเอนเจล Immortal Justice และ Rising Freedom จึงถูกทำลายลงไปจนหมด เหลือไว้เพียงเถ้าธุลีณเอลดอร์เมืองแห่งนี้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Rising Freedom นะครับ รอกันมานานเลยใช่ไหมครับ ผมก็เหมือนกันครับ กว่าจะเอาลงสตรีมมิ่งได้นะฮะ ใครที่อยากดูก็ไปซ้ำกันได้ใน Flixer นะครับ ผมนี่ดูไปหลายรอบมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าเสพติดเลยดีกว่า สำหรับคลิปนี้ใครมีอะไรอยากคุยอยากเมาส์มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ และสุดท้ายขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ในอนาคตของผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ